สวัสดีครับมื้อนี้สหมกไข่ปลาสูตรสีเกต สูตรท่านขุนนี่แหละครับ ผมจะเตรียมเครื่องก่อน เกลือ กระเทียมสีเกต บักพริกชัยภูมิ หัวชิงไข่ ใบมะกรูด แต่ต้องตำให้ละเอียดนะครับ ผงนัว ตามสูตร2 ช้อนครับ บาดนี้ก็ไข่ปลาครับ นี่เป็นไง ตามด้วยเครื่อง คั่นให้เข้ากัน คือเฮาบ่ใส่น้ำปลาเฮาเน้นเกลือ หมักไว้ประมาณสัก10 นาทีครับ บัดนี้ก็เอาใบตองกล้วย ไปล่นไฟก่อนครับ บ่ให้มันแข็ง ผักอีตูลงไป มันมีสองด้านเฮาก็ห้องทั้งสอง เอาด้านล่างก่อน พริกโป๊ะ โอ้หอมขนาดเลยพี่น้อง หอมใบตอง สุกแล้วครับพี่น้อง สุกแล้วครับ สุกแล้ว พร้อมกินแล้วครับบัดนี้ ก็ได้เวลาเปิดแล้วครับ โอ้ หอมขนาดเลย โอ้ สุดยอดเลยครับ หอมขนาดเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ